สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Solar Smash อีกรอบนะครับผมเกมที่ผมกดผิด เอาล่ะเกมที่เรากดพลาดแค่ครั้งเดียวก็อาจหมายความว่าคนทั้งโลกได้ตายจากไปแบบสงบสุขเลยครับผม เว็บ และนั่นแหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผมคน 7,000 ล้านคนตายภายในพริบตาเดียวเพราะว่าผมกดผิดในวันนี้เราจะมาทดลองพลังเหนือธรรมชาติกับโลกอันแสนน่าสงสารนี่อีกรอบนะครับผมโดยพระเอกของวันนี้จะเป็น ผมไม่ทราบว่านี่เป็นใครเหมือนกันน่าจะไซตามะละมั้งเพราะถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่านางจะต่อยใช่ปะ ยับนางต่อยโลกครับผมและเป้าหมายแรกที่นางต่อยเลยก็คือฟลอริดาครับเป็นไงล่ะ Florida Man ว่าแล้วต้องโดนสักวันละต่อไปมาลองดูดีกว่าว่าเราจะสามารถไซตามะอเมริกาใต้จนไปถึงประเทศไทยได้หรือเปล่าโอเคเอาล่ะเพื่อนขอยืมพลังเองหน่อยละกันนะสแปมรัวๆเลยละกัน เอาล่ะมันโผล่มาปะเนี่ย อ่ะผมเห็นควันอยู่ผมเห็นควันอยู่น่าจะ กูยังไม่ได้ให้สัญญาณเลยมึงรีบต่อยกันไปไหนเนี่ย โอ้ my god บ้านกู โอ้โหโลกกูน่าสงสารแต่ก็ยังไม่ถึงไทยฮะเว็บเปลี่ยนใจแล้วเพื่อนอ่ะคือมาต่อยต่อกันเร็ว เร็วเพื่อนต่อยต่อเอาให้ถึงไทยสิ ผมมองไม่เห็นเลยเว้ย มันจะต่อยตรงไหนกันเนี่ยผมกดให้มันต่อยตรงนี้แล้วมันไปไหนกันอีพวกนี้ เอาล่ะชาร์จแล้วฮะ ไว้ต่อยผิดทางแล้วลูกอย่าไปผ่านญี่ปุ่นไอเวนอนิเมะกู อดดูทั้งอนิเมะทั้ง VTuber อีห่ามึงเว็บพวกเองโดนไล่ออกฟังไว้พวกไซตามะโคลนทั้งหลายอย่างน้อยถ้ามึงจะทำลายโลกมึงห้ามตีญี่ปุ่นตราบใดที่กูยังดูเมะไม่จบเว็บแต่นั่นก็ไม่ใช่พระเอกจริงๆของวันนี้นะครับผมพระเอกจริงๆของวันนี้ผมอยากให้เป็นฟ้าผ่าครับผมนี่ฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมเมื่อโอ้ my god มึงแน่ใจว่านี่ฟ้าผ่าโอ้ my god นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นฟ้าผ่ารุนแรงถึงกระทั่ง asthenosphere ของโลกหายไปเลยแล้วก็รอบนี้ผมได้เทคนิคใหม่มาด้วยครับผมเหมือนว่าเราจะสามารถ spam skill อะไรสักอย่างได้ถ้าเกิดทุกคนเข้าโหมดเล็งนี้แล้วก็กดอันนี้ค้างครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผม สแปมไปเยอะขนาดไหนเมื่อกี้เพราะว่าถ้ากดค้างได้มันจะเหมือนกับสแปมไอ้ผมพวกนี้เป็นพันๆรอบเลยนะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โหโลกผู้น่าสงสารใครเอ๋ยใครเอ๋ยทำเจ้า มองไม่เห็นอะไรเลยฮะมองไม่เห็นอะไรเลยครับผมตอนนี้โลก ไม่เหลือแม้กระทั่งซากนะฮะถึงแม้ซากที่เหลือก็น่าจะเป็นเพียงแค่สะเก็ดส่วนหนึ่งของสิ่งที่เคยเรียกว่าโลกครับผม แล้วมันก็ยังผ่าไม่หยุดด้วยครับทาดา นี่แหละคือชิ้นส่วนที่เหลือของโลกครับผม มันเล็กและมันน่าอนาถเหมือนกับข้าวโพดที่ติดออกมาตอนอึเลยไป <laughs> แรงกว่า black hole อีก ฟ้าผ่าประเภทไหนวะเนี่ย Cosmic Thunder เหรอ OP เป็นบ้าเลยฟ้าผ่า เอาล่ะมาลองอย่างอื่นดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วเราลอง missile ไปใช่ไหมครับผม แต่ผมหาทางคลิกรัวๆ แต่มันคลิกรัวไม่พอสักทีคราวนี้ผมจะลองวิธีนี้ดูครับผมเอาล่ะนี่อาจจะทำให้คอมผมระเบิด แล้วก็ทุกคนอาจจะต้องโทรเรียกตำรวจแล้วก็ดับเพลิงมาช่วยบ้านผมเลยนะครับผมถ้าเกิดรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ โทษทีฮะชาติหน้าก็ไม่รู้หรอกครับ เราอยู่กันคนละโลกครับผม 3 2 1ปล่อยโอเคแล้วก็ปรับ speed ปกติ แวะ น่าผิดหวัง คิดว่าสภาพโลกที่เหมือนกับคนเป็นอีสุกอีใสระยะแรกแค่นี้จะทำให้ผมพอใจได้หรือยังไง ถึงแม้คนจะตายไป 2,000 ล้านก็เหอะช่าของจริงมันต้องแบบนี้ไอ้หนู เอาปล่อย เออ นั่น โอ้ นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> มันได้อย่างนี้ <laughs> ตายคอมกูระเบิดแน่การ์ดจอลูกพ่อไฟลุกยังลูก โอ้ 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 my god <laughs> โชดช่วงชัชวานโลกกูตาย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 เอาละเอาละเพิ่ม speed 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 เออได้แหละค่อยยังชั่วดำปีเลย รอดอยู่พันล้านคนเป็นไปได้ไงวะ เอาอเมริกาละโอ้ยพวกนี้ตายยากมากเลย โอ้โหขนาดโลกอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนกับเม็ดลำไยที่คุณถุ่มออกมาแล้วอะแต่เขาก็ยังรอดกันเนาะ how เพื่อความยุติธรรมเหมือนเดิมครับผมอเมริกาได้ข่าวว่าชอบเรื่องเอเลี่ยนบุกใช่ไหมเอานี่ ID43 รับไปเลยลูกรับไปเลยลูกเออเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำ speed ให้มันน้อยๆแล้วสแปมอีกจะเกิดอะไรขึ้น UFO shot down by Washington มี UFO อันนี้ที่วอชิงตันด้วยเหรอเนี่ย achievement อะไรของนางวะไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ผมแสบตามากเลยครับ โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยโลกนี้เกือบกลายเป็นพระอาทิตย์ดวงที่สองแล้วครับผมอย่ามองนานนะเดี๋ยวจะหาผมไม่เตือน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปแบบรวดเร็วซะเหลือเกินก็เนี่ยเราดูสายฟ้าไปแล้วมาดู one punch man ต่อยไปนี้ดีกว่า เอาล่ะมีวิธีซูมให้ดูไกลขึ้นได้ไหมลูก โอ้ ยับ ต่อยได้ลึกมากเพื่อนนี่ขนาดต่อยทีเดียวเนี่ยแล้วนั่นติโมตี้ครับผมมือซ้ายผมเองครับเขาทำหน้าที่เป็นจับกลางระดับ cosmic ครับผมแต่ดูสภาพนี้ยังอุตส่าห์มีคนเหลือรอดอีก400ล้านคนเนาะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะ ห้ามใครรอดทั้งนั้นห้ามใครรอดทั้งนั้น อะไรดีผมเคยใช้นี่ยังวะ ผมไม่รู้เลยการซ้ำมันคืออะไรพวกนี้เอาล่ะไปลูกไปไอ้พวกยุงอวกาศจัดการเลยลูก ไม่ห้ามไม่อะไรทั้งนั้น ชาร์จละชาร์จละชาร์จละยิง ยิง นั่นแหละ เครื่องขุดเจาะเลเซอร์อวกาศนี่หว่า ขุดทะลุเลยเปล่านั่นทะลุเลย <laughs> โลกกูกลายเป็นพระอาทิตย์เลย เยี่ยม เฮ้ยกำลังจะระเบิดป่ะนั่น โอ้ my god เว็บ รุนแรงเหลือเชื่อเลยฮะสำหรับไอ้แท่นยุงยิงเลเซอร์อวกาศกูโง่เอาล่ะมาลองดูซิว่าเลเซอร์อันนี้ยิงทีเดียวโลกจะรอดหรือเปล่าครับผมเหยื่อรอบนี้ก็คือ阿拉สกาละกันขอให้โชคดีนะครับปลาพวกคุณอร่อยมากแต่ก็ ถือว่านี่เป็นการให้เกียรติแล้วก็ให้รางวัลละกันนะ เจอก่อนก็จะได้ไม่ต้องตกใจไงใช่ไหมทุกคน เอาล่ะเตรียมพร้อมไหมหนู ยิงนั่นแหละเจาะเข้าไปแกนกลางโลกเลย โอ้โห ปืนนี้ทำลายชั้นบรรยากาศเจาะไปแกนกลางโลกแล้วทำให้โลกระเบิดจากข้างในฮะ นี่มัน Planet Destroyer นี่หว่า ดูสิแล้วก็วาร์ปกลับซะด้วย โอ้โหอาวุธสังหารดวงดาวโดยแท้ฮะอาวุธเมื่อกี้ โอ้ แบน สภากาแล็กติกต้องแบนแล้วแหละอาวุธเมื่อกี้เอาล่ะมีอาวุธอะไรน่าสนใจอีกมั่งอันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้จรวดหน้าตาคล้ายๆกับของเล่นผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่อเมริกาโดนแล้วใช่ไหมลองส่งไปลงไปที่รัสเซียกับจีนแล้วกัน โอเคโอ้โหทำไมมันเกิดที่อันใหญ่เนี่ย สว่านนี่หว่าเจาะไปตรงโลกเฉยๆเลยแล้วไม่เจาะตรงซะด้วยนะเองช่วยเจาะตรงๆได้ไหมเพื่อนอย่างน้อยอ่ะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ออกไปไหนแล้ว วันออกที่อเมริกาแน่เลยฮะไฟดับแล้วไฟดับแล้วรู้แล้วว่าจะออกตรงไหน นี่เป็นเครื่องขุดเจาะที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยฮะเอาล่ะแล้วต่อไปก็มาลองอันนี้ดีกว่าครับผมเลเซอร์ที่หน้าตาคล้ายกับไมโครโฟนของผม อ๋อมันเป็นเลเซอร์ที่ค่อยๆตัดโลกเหรอด้วยไง น่าจะใช่ครับผมน่าจะตัดโลกเองซะด้วยและแล้วภาคใต้ก็ไปอีกตามเคยครับผม God damn it เล็งยังไงให้มาโดนประเทศไทยวะเนี่ยอยู่สักกลางโลกเลยห่วยถ้าอยู่ข้างบนจะปลอดภัยอยู่หรอกเซ็งมากเลยเอาล่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะอันเดียวก็ไม่พอครับผมโอเคได้เวลาเพิ่มรอยแยกของแกนโลกอีกนิดหนึ่งนะลูกเข้าใจไหมบังเอิญว่ารอยแยกมาเรียนหน้ามันกว้างไม่พอฉะนั้นเราจะเพิ่มเข้าไปอีกครับผมนั่นแหละนั่นแหละนี่เป็นการตัดโลกครับผมคิดซะว่ามันเป็นการตัดส้มให้เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกินครับผมทุกคนจะได้ยิ้มกันแบบหน้าบานเลยใช่ไหมอาหารกลางวันมื้อนี้ทุกคนได้กินส้มครับผมส้มไซส์ขนาดเท่าโลกเหมือนลูกบอลดิสโก้แห่งความตายเลยครับผมซึ่งความตายที่ผมพูดก็คือความตายทั้งหมด 3,400 ล้านคนครับดูไปดูมานี่ก็รู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนกันนะเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ satisfying ใช่ไหม ดูสิมันเหมือนกับทุกคนดูการสร้างงานศิลปะครับผมผิดที่ว่างานศิลปะนี้แลกมาด้วยความตายของคนนับพันล้าน ไม่ใช่พันล้านสิคนทั้งโลกแล้วฮะเหลือ0คนแล้วที่รอดชีวิตเย็บก็พอสมควรแหละเนาะแกนโลกไม่เหลือซากแล้วลูกเอาล่ะคุณโลกครับสำเร็จเรียบร้อยครับผมขอบคุณที่ใช้บริการ karosPPM Barber นะครับเอาล่ะมาสมมติเหตุการณ์กันดีกว่าครับผมสมมติว่ามีชายผู้หนึ่งทำอาหารหนอนตกบนขั้วโลกเหนือครับหนอนอวกาศเกิดสนใจก็เลยมาบุกครับผม มาหนอนอวกาศจ๋าลงมาเลยลูกลงมาเลยผมไม่แน่ใจว่าไอ้หนอนนี่มันเป็นหนอนแบบหนอนสิ่งมีชีวิตจริงๆหรือว่าเป็นหนอนเครื่องจักรไงแต่ยังไงก็เหินน่าสนใจเหมือนกันนั่นแหละ ไปลูก ไปกินอาหารให้อร่อย เอาของแถมไปด้วยก็ได้ซึ่งของแถมที่กูพูดถึงก็คือแกนโลกกับคนอีกนับล้านเจริญพรเวรกรรมที่กูทำอะไรของกูอยู่วะเนี่ยทำไม dark จังเลยช่องนี้เดี๋ยวนี้โอ้หนอนอวกาศมาลุยซะแล้วฮะ Devourer of the Universe ถ้าเกิดโลกนี้มีคนเล่น Terraria Calamity Mod เยอะขึ้นผมว่าโลกนี้น่าจะรอดครับผมเว็บก็ในเมื่อประชากรทั้งโลกหายไปแล้วครับก็ได้เวลาทำความสะอาดครับผมมาลอง spam black hole ดูดีกว่าโอ้โหเดี๋ยว ไวไปป่ะอะไร spam black oh my god oh my โอ้ เดี๋ยวก่อนฮะเหมือน black hole จะดูดหน้าจอผมเข้าไปด้วยครับผมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทั้งจอผมนิ่งสนิทไปแป๊บหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็ในเมื่อเราบูลลี่น้องโลกพอแล้วครับผมเราจะไปดาวอื่นดีกว่ามาดูที่ว่าดาวไหนมันจะมีคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนบไม่มี เวนัสดาวนี้เป็นแก๊สนี่หว่าใช่ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมส่งไซตามะต่อยดาวที่เป็นแก๊สจะเกิดอะไรขึ้น เร็วๆเพื่อนรีบๆต่อยเลยลูก How the เพื่อนดาวนี้เป็นแก๊สนะลูกมึงต่อยเข้าไปได้ไงเนี่ย ห่วย terraform มา ทวีปใหญ่หลุมก็เยอะน่าต่อยมาก ต่อยเลยลูกพ่อไซตามะ ต่อยให้พุนเลยกูอิจฉา กูอิจฉานั่นแหละต่อยให้เละเลยลูกพ่อ ใจเกเรแล้วเกินกู แต่ไม่เป็นไรครับผมภูมิใจที่ตัวเองใจเกเร yes ลองเปลี่ยนฉากหลังดีกว่าเอาเนบูล่าสีเขียวแล้วกัน ปืบ ห้าอุ้ยมันต่อยสวยเหลือเกิน ไม่รอดแล้วแหละพวก Terraformer ฮะไอพวกแมลงสาบกลายพันธุ์นั้นโดนต่อยเละแล้ว ครับ ถ้าเกิดใครจะดีเบตว่าไอพวก Terraformer เจอกับ one punch man จะเป็นไงครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม <laughs> โจจีไหมล่ะผม <laughs> เละ เละ ไม่ต้องบุกโลกแล้วไอ้พวกแมงสาบ เป็นชิ้นไป กระโดดสลับขาซีเรียสแล้วก็ต่อยแบบซีเรียสเอาล่ะเป้าหมายต่อไปก็คือดาวดวงนี้ครับผมไอ้ดาวที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าโลกเป็นพันพันปี แถมมีชิวด้วย ยี่ แย่เห็นละขยาดไซตามะต่อยเลยลูก ไม่ต้องเกรงใจต่อยเข้าไปข้างในแกนเลยลูกพ่อ ต่อยไหวไหม ถ้ารู้ไหมว่านั่น เอ้ยเจอแกนมึงแล้วดาวมึงคือ <laughs> โลกที่มีชิวไม่สามารถกัน one punch man ได้ครับผมอ่ะต่อยเข้าไปในแกนกลางมันเลย ต่อยเข้าไปเลยลูกพ่ออ่ะเล็งเล็ง เล็งแล้วต่อย นั่นแหละเข้าไหม ต่อยไม่ถึง เวรกรรมอ่ะล่ะผมมีอีกวิธีนะถ้าเกิดอันนี้แกนกลางไม่ได้ครับ กัดเดี๋ยวไป จะยิงแกนกลางมึงอีหอยหลอดตรงนี้ก็ได้ว่าเจาะ ดาบ อ้อระเบิดแตกนึกว่าชิวแตก เรียบแตกสิเฮ้ยชิวนั่นแหละแดงละเรียบร้อยฮะโล่ไปซะแล้ว ยิงแกนกลางยิงแกนกลางยิงแกนกลางแกนกลางแตกจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมโง่เหมือนเดิมผมเพิ่งสังเกตระบบสุริยะนี้มีดวงอาทิตย์2ดวงใช่ป่ะนั่น ยับ2ดวงฮะรู้แล้วทำไงดีถ้าผมยิงออกดวงหนึ่งอีกดวงหนึ่งจะไปด้วยหรือเปล่าเอาล่ะผมอยากยิงดวงสีแดงเล็กๆนั่นนะฉะนั้นตั้งใจด้วย คือเกิดแต่อย่าขวางทางสิเอ้ย ยิงยิงยิง ยิงยิงไม่ได้ไอ้ดาวเกะกาเอ้ยยิงไม่ได้ฮะพระอาทิตย์สีแดงเหมือนจะยิงไม่ได้ยิงได้แค่สีส้ม แล้วทางนั้นก็ ลาก่อนลาก่อนลาก่อนดาวผู้น่าสงสาร ลาก่อย ตายคือเก่าครับผมว่าเกาะของดาวดวงนี้ไม่สามารถกันซูเปอร์โนวาได้ครับผมมันกันพวก เลเซอร์หรือว่าทำนองนี้ได้แต่มันกันความร้อนจากพระอาทิตย์ไม่ได้ครับ เกรียม แล้วก็ระเบิดไปเลยครับผม รุนแรงเกินไปว่าเนี่ยซูเปอร์โนวาเนี่ยถามจริง ใครเป็นคนออกไอเดียให้ทำอะไรสักอย่างที่มันรุนแรงขนาดนี้มาในจักรวาลเนี่ยกลับมาที่โลกอันน่าสงสารของเรากันดีกว่าครับผม เอาล่ะสิ่งที่ผมยังไม่ได้ลองก็คือให้คธูลูขุดฝั่งหนึ่งของโลกจนไปทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งครับผมตรงที่เหมาะที่จะขุดที่สุดก็ น่าจะเป็น ขั้วโลกใต้แล้วมั้งผมว่าปกติไม่ค่อยมีใครสนใจทางนี้สักเท่าไหร่ครับผมถ้าเกิดจู่ๆมีปีศาจต่างมิติขึ้นมาดูดไปคงไม่เป็นไรหรอกมั้งใช่ไหม โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยสว่างไปไหม โอ้โหข้างล่างนั้นผมมองไม่เห็นแมวอะไรเลยฮะ สว่างเกินไปป่ะวะเนี่ยเพื่อน มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ process ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเซ็งเป็ดละก่อนไปครับผมอยากส่งคธูลูออกมาขโมยชิ้นส่วนของโลกสัก 30-40 ตัวเพราะคงไม่เป็นไรอะนะ นั่นแหละแต่ผมว่าผมอาจจะต้องใจเย็นนะถ้าเกิดอยากเห็นอะไรอลังการ กด pause เอาไว้แล้วค่อยๆคลิกทุกมุมของโลกดีกว่านะผมว่าล่ะนี่ก็น่าจะได้สักพักแล้วล่ะฮะ เริ่ม ได้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยนิดเดียวเองเหรอเนี่ย เพิ่ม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  เพิ่มจะไม่มีใครบนโลกนี้ได้รอดชีวิตไปจากการดึงเขาเรียกว่าอะไรวะ การที่โดนโลกโดนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนในเรื่องของเฮลบอยอ่ะผมก็ลืมแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ไม่เป็นไรหรอกครับผม อึบอึบนั่นแหละนั่นแหละดึงไปให้หมดลูกดึงไปให้หมดมีอะไรดึงไปเลยคิดว่านี่เป็นบุฟเฟ่ลูก ไป <sighs> เป็นภาพที่น่าชมจริงๆ ดูดิฮะ เหมือนกับทุกคนเข้าไปในหมาดพวกเซเว่นแล้วแบบมีเด็กๆมาแย่งขนมกันฮะเป็นภาพที่น่าดูและน่าเอ็นแบบน่าเอ็นดูสุดๆอ่ะดูสิโลกหายไปเลยครึ่งหนึ่งน่ารักน่ารักล่ะผมว่านั่นก็คือทั้งหมดของเกมนี้นะครับผมถ้าเกิดมันอัปเดตอีกผมน่าจะแวะกลับมาเล่นอีกครับผมเพลินมากเลยในการทำลายล้างโลกนี้ ถึงแม้คนจะตายไป 7,000 ล้านคนแต่กูเพลินเกินในเกมนี้ เอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ